หิวแห้ว คันตกน้ำ อู้ ไปเร็ว ไปเร็ว อู้ โดด โดด ของแม่ อู้ ไปเร็ว อู้ คันตกน้ำแล้วบัดนี้ โอ้ น้าเต้ยหิวแห้วแล้วบัดนี้
โอ้ย ตายเลย มันเวรกรรมอีหลีเนาะ
ของของผมอยู่ ของของผมอยู่ นี่ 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 ของของผมอยู่
ได้บ่ ได้บ่
ของนี่ เอาลอกเบ็ดขึ้นก็ได้นี่ อู้ ปลาไง นี่ นี่ หมุน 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 หมุนเอาคันนี้ก็ได้นี่
โอ้
โอ้ เอาแล้ว
โอ้ เวรกรรมอีหลี
โอ้ย หุ่น
โอ้ ได้มันบ่ละบาดนี้
ได้ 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 โอ้ย พาหมู่ไปเบิดแล้วนะ เต้ยหิวแห้วตัวนี้ เอาลอกเบ็ดนี่ ลอกเบ็ดนี่
ได้ ได้ ทันบ่
ได้ ได้ นี่ นี่ อยู่ลอกเบ็ดนี่
มันจะได้ลงบ่ไอ้
อ้อม อ้อมไปทางพุ่น
บ่ บ่ อยู่คันนี้ อยู่คันนี้
นี่ นี่ เอาเร็วนะ เต้ยหิวแห้วแล้ว
หิวแห้วอีหลี
นี่อยู่ลอกเบ็ดนี่
หาเลย ว่าอยู่ลอกเบ็ดนี่
โอ้ บ่อยู่ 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 ไปแล้ว โอ้ย
ไปเร็วๆ โดด โดดเลย
ไปแล้ว แม่เต้ยหิวแห้วแล้ว ไป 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 ไปแล้วนะ เต้ยหิวแห้วแล้ว เอา อุ้ย
แน่นอนดีว่ะ
แน่นอนดีๆ ว่ะ อุ้ย หิวแห้ว เออ
โอ้ โอ้ ปลาแตกเบิด
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ โอ้ แม่เต้ยหิวแห้วอีหลีว่ะ โอ้ โคตรเลี้ยงว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
โอ้ ไปไหนจะได้เอาผือเข้าเดียวเลย
เออ โอ้ ก็คือเปิดปีกแน่นติ ตัก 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 เอา
เอา เอาก่อน เอาก่อน
เอา
ลงน้ำฟรี
เอา เอา
ลงน้ำฟรีเลย โอ้
เอา เอา โอ้ ตัวใหญ่อยู่ ไปยี่สวกพุ้นล่ะ โอ้
มูล้านวิวมาแล้วนี่
<laughs> ลงเล่นน้ำเลย มาเอาไว้ดิ เอาขึ้นมาเบิ่งแน่ปลาน่ะ
ปลาแตก
มา มา ขึ้นมา ขึ้นมา เขาให้อภัยแล้ว โอ้ย ลงไปเฮ็ดหยังในน้ำ เออ โอ้ ปลาตัวนี้เฮ็ดดีคักว่ะ
เฮ็ดหยังนี่
น้าเต้ยจะเฮ็ดหยังนี่ โอ้ย น้าเต้ยหิวแห้ว โอ้ย มันบ่แห้วหรอกแบบนี้ มาทีหลังก็เลยตัวใหญ่กว่าหมู่
โอ้ หุ่นน่ะ อยู่ตก
ใส่ ใส่ เอาจับมาโซ่เบิ่ง
จัง จัง จัง
โอ้ นี่
โอ้ย ลงไป
ของแท้ตัวนี้
ลงไปยืน
น้าเต้ยหิวแห้ว โอ้
เดี๋ยว
แจ๋ว
แจ๋วครับ แจ๋ว
สุดยอด สุดยอด
โซ่เนี่ย บ่ บ่ เออ น้าเต้ยหิวแห้วว่ะ อุ้ย ข้องจระเข้ใหญ่นะครับนี่
ใหญ่ครับ
พุ่น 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 ไม้เสาไฟล้มนะครับเด้อ อุ้ย ปลาอีสกเข้าแล้วเด้อ ฝ่ามา ฝ่ามา แจ๋ว